สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศไม่รับเงินเดือน เป็นเวลาสามเดือนเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยตำแหน่งนายกเนี่ยได้รับ รับเงินเดือนเนี่ยครับอัตรา เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเงินประจำตำแหน่งอีก ห้าหมื่น บาทรวมแล้วเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทและตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ยอัตราเงินเดือนก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทเงินประจำตำแหน่งอีก สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมแล้วเนี่ยครับ หนึ่งหมื่น อ่ะขออภัย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทแต่ว่าในโซเชียลมีเดียนั้นเนี่ยครับก็ตั้งข้อสังเกตว่าไม่รับเงินเดือนห้าเดือนแต่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีนั้นยังมีตำแหน่งกรรมาธิการอื่นๆอีกมากมายนะครับอีกห้าสิบหกตำแหน่งประกอบไปด้วยประธานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ประธานคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการคณะรักษาความสงบแห่งชาติประธานคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติประธานคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมประธานคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจประธานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ประธานคณะกรรมการนโยบายกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ แล้วก็ประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ประธานคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติและประธานคณะกรรม ประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษา คณะรักษาความสงบแห่งชาติด้านโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาการพัฒนาระบบนวัตกรรม ของประเทศประธานคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า ประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติประธานคณะกรรมการคณะกรรมการนโยบายแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และการทำประมงผิดกฎหมายประธานกรรมการคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนประธานกรรมการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประธานคณะกรรมการคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ประธานกรรมการคณะกรรมการการค้าระหว่างประเทศประธานกรรมการคณะกรรมการนโยบายพัฒนาพื้นที่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ประธานคณะกรรมการคณะกรรมการด้านการ ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี ประธานคณะกรรมการคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ประธานคณะกรรมการนโยบายทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติ ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีถวายเพลิงพระบรมศพ ประธานคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินตามกรอบปฏิรูปยุทธศาสตร์แห่งชาตินะครับ อ่านี่คือผมยกมาแค่แค่สามสิบนะฮะแต่ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชมครับมีการพูดถึงเรื่องนี้กันไปเนี่ยบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหกตำแหน่งด้วยกัน แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้มีการชี้แจงกันนะฮะ ว่า สำหรับตำแหน่งประธานคณะกรรมการหรือที่ปรึกษาที่นายกดำรงตำแหน่งในปัจจุบันหรือว่าที่พ้นไปแล้วก็ตามเนี่ยมันไม่มีเงินเดือนนะฮะ ไม่มีค่าตอบแทนด้วยจะมีแค่เบี้ยประชุมเป็นรายครั้งที่เข้าร่วมการประชุมและคณะกรรมการแต่ละชุดก็จะมี มีเบี้ยประชุมที่ไม่เท่ากัน นายกนั้นจะเซ็นชื่อรับเบี้ยประชุมทุกครั้งนะครับแต่ แต่นะครับจะนำเงินที่ได้ส่งกลับคืนทุกครั้งนับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการต่างๆเพื่อให้นำไปเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าอาหารค่ากาแฟ สำหรับเลี้ยงในที่ประชุมหรือเป็นเบี้ยเลี้ยงให้กับแม่บ้านนี่ครับนี่คือตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้เอาเบี้ยประชุมเหล่านั้นในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเข้ากระเป๋าตัวเองแต่อย่างใดแต่เอาไปเป็น เบี้ยในการที่จะซื้อ อาหารในการจัดเลี้ยงรวมถึง ให้กับแม่บ้านที่ดูแลในการประชุมนั่นแหละครับ